สวัสดีค่ะเฌอเบลล์ ลัลณ์ลลิน เตจสาแว็กซ์นะคะ ปัจจุบันเป็นนักแสดงค่ะ วันนี้นะคะสนใจที่จะมาจัดการเรื่องหน้ายกกระชับ แล้วก็เรื่องริ้วรอยที่เริ่มมาแล้วค่ะ เพราะอายุเข้าเลข 3 แล้วเนาะที่ Doctorlife Clinic เนี่ยเขาเก่งมาก ๆ เลยนะคะ เรื่องยกกระชับค่ะ แล้วก็เรื่องริ้วรอย การทำโปรแกรม HIFU นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกดี ๆ เลยค่ะสำหรับผู้หญิงอย่างเรา ซึ่งโปรแกรมนี้อายุ 25 ปีขึ้นไปก็ทำได้ค่ะ สามารถทำได้บ่อย 3-4 เดือนมาทำได้ครั้งหนึ่งเลยนะคะ นอกจากกระชับผิวแล้วมันยังช่วยให้ผิวหน้าของเราดูสดใสไม่โทรมเพราะมีส่วนกระตุ้นอิลาสตินช่วยผิวเราเนี่ยดูเด็กลง และริ้วรอยของเราก็จะค่อยๆ จางลงด้วยค่ะ ค่ะหลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าสบายผิวหน้ามากๆเลยค่ะ แล้วก็ใครที่กังวลเรื่องปัญหาผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าไม่กระชับกรอบหน้าไม่ชัด แล้วก็เริ่มมีริ้วรอยขึ้นมานะคะ เข้ามาปรึกษาคุณหมอได้ที่ Doctorlife Clinic นะคะ ทุกสาขาเลยค่ะ